สวัสดีครับ Saranrom Coin Fc นะครับ คลิปนี้มีอะไรมารีวิวให้ดูเดี๋ยวมารับชมกันได้เลยนะครับ ก็ทักทาย เอฟ ซี นะครับ ทั้ง สอง ช่องทางนะครับ ทั้งทางช่อง อ่า YouTube นะครับ แล้วก็ทางเพจ Saranrom Coin Fc ด้วยนะครับ ผมได้กล่องปริศนามานะครับ <laughs> เป็น เป็นอะไรมาดูกันดีกว่านะครับ อ่า แกะเลยไม่ต้องเสียเวลานะครับ คลิปนี้ อ่า แกะรีวิวด้วย แล้วก็แบ่งปันด้วยนะครับ <coughs> ใครที่สนใจรายการในกล่องนี้ก็สามารถ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ติดต่อทางข้อความเพจก็ได้ หรือว่าจะติดต่อทางไลน์ก็ได้นะครับ <coughs> อันนี้เป็น ธนบัตรนะครับ บอกบอกเลยแล้วกันนะครับ <laughs> เป็นธนบัตรนะครับ ผม สั่งซื้อมาจาก พ่อค้าแม่ค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับ ของแบบนี้มีขายมีลงขายกันบ่อยๆนะครับ ใครที่เป็นมือใหม่หรือว่ายังเพิ่งเข้ามาศึกษาก็ก็ลองก็ลองศึกษาดูก่อนนะครับ ถ้าท่านสนใจแต่ท่านไม่ศึกษาท่านอาจจะโดนมิจฉาชีพหลอกได้นะครับ <coughs> เป็นธนบัตร อาจจะไปเร็วสักหน่อยนะครับ <coughs> คลิปนี้ผมได้ธนบัตรมานะครับ เป็นธนบัตรที่ มีสอบถามผมมาเหมือนกันนะครับ มี มีอ่านี้ไม่มีซอง อ่าโอเคนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ <coughs> ส่วนใหญ่ก็จะใส่ซองมาแบบนี้นะครับ <coughs> อ่าน่าจะประมาณ สามสิบ <coughs> สามสิบ กว่าใบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด โอเคนะครับ สามสิบแปด ใบนะครับ น้องเขา เขาเป็นเป็นพ่อค้ารายใหญ่ในกลุ่มซื้อขายนะครับ ก็เขาลงขายธนบัตรชุดนี้นะครับ ผมก็เห็นว่าเออมันมันราคาไม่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 แพงจนเกินไป ผมก็น่าจะพอที่จะซื้อมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้นะครับ อันเนี้ย ราคาขายนะครับ ราคาขายผมแบ่งปันในราคาใบละ เจ็ดสิบ บาทนะครับ เป็นธนบัตรรุ่นเก่า นี่นะครับ ธนบัตรหนึ่งบาทรุ่นเก่านะครับ เมื่อก่อนเล่นกันไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้เป็นเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานเก่าเก็บนะครับ ใส่ซองมาเลยนี่นะครับ ก็ธนบัตรอ่ะ อ่าจริงๆแล้วอ่ะผม ผมไม่ค่อยได้เน้นรับซื้อเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าธนบัตร ผมจะมีลูกค้าเป็นลูกค้าเหรียญซะส่วนใหญ่นะครับ ธนบัตรก็คืออาจจะมีซื้อมาขายบ้างเป็นช่วงๆ ไม่ได้ซื้อตลอดนะครับ ถ้าเกิดว่า ราคาไม่แพงจนเกินไปก็จะซื้อนะครับ เหมือนชุดเนี้ย ถ้าเกิดใครจะขายอ่ะ ซื้ออยู่ตอนนี้ไม่ไม่ไม่เกินใบละห้าสิบบาทนะครับเนี่ยแต่แต่ข้อดีของการของการที่ผมไปซื้อจากพ่อค้าก็คือว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาลงขายเขาจะใส่ใส่ซองให้เลยแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่า เพื่อนๆ จะส่งมาขายอ่ะ เนี่ยจะส่งมาแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะครับแล้วผมก็จะต้องไปซื้อซองมาใส่อีก นะครับก็คือจะจะจะไม่พร้อมขายอ่ะผมจะเน้น ซื้อมาขายเลยนะครับก็คือจบก็คือซื้อมาแล้วก็คือได้ได้ซองได้อะไรมาแบบนี้เลยนะครับยอกนอกจากว่าถ้าเป็นธนบัตรแบบหายากอ่ะที่ผมจะประกาศรับซื้อก็คือธนบัตรตัวอย่างธนบัตรพิมพ์ผิดพลาดธนบัตรธนบัตรเลขตองเลขสวยเลขบนเลขล่างไม่ตรงกันอะไรแบบนั้นอ่ะคือคือผมจะจะเน้นรับซื้อธนบัตรแบบนั้นมากกว่านะครับธนบัตรแบบนี้คือคือผมจะซื้อเป็นช่วงๆนะครับ อ่าอันนี้ก็คือรีวิวนะครับอยากจะแนะนำมือใหม่นะครับลองศึกษาข้อมูลดูไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือธนบัตรมันมีข้อมูลมีแหล่งให้เราศึกษาเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มซื้อขายนะครับอย่าไปศึกษา จากเพจมิจฉาชีพจากช่อง YouTube มิจฉาชีพอย่างเดียวนะครับศึกษาจากข้อมูลจริงๆเพจที่เชื่อถือได้ ท่านจะไม่เสียเวลานะครับแล้วก็จะไม่ไม่โดนหลอกด้วยนะครับอ่าอันนี้คือคือเป็นเป็นธนบัตรที่ได้มานะครับสามสิบแปดใบนะครับก็ได้มาก็ราคาก็ประมาณใบละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับห้าสิบบาทพร้อมกับใส่อันนี้มาเลยนะครับใครที่สนใจนะครับตอนนี้มาถึงสาระสำคัญแล้ว <laughs> ใครที่สนใจนะครับแบ่งปันในราคาใบละเจ็ดสิบบาทนะครับอ่าใครใครที่ตามหาอยู่นะครับอ่าใบละเจ็ดสิบบาทนะครับเมื่อก่อนน่าจะไม่ต่ำกว่าร้อยบาทนะครับ อ่าอันนี้ขอขอขายเลยแล้วกันนะครับใครสนใจนะครับใบละเจ็ดสิบบาทแล้วก็มีค่าจัดส่งนะครับค่าจัดส่งห้าสิบบาทผมจัดส่ง อี เอ็ม เอส หมดนะครับใส่กล่องแล้วก็ส่ง อี เอ็ม เอส ให้นะครับค่าจัดส่งห้าสิบบาทใบละเจ็ดสิบบาทนะครับเป็นธนบัตรแบบนี้นะครับ สภาพ ตีเป็นสภาพเก่าเก็บแล้วกันนะครับ อันนี้ความจริงเจ้าของ พ่อค้าเขาระบุว่าเป็นเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับแต่ก็คือผมผมตีให้ต่ำลงมาหน่อยนะครับว่าเป็นเก่าเก็บแล้วกันนะครับ แต่ว่ายังสวยอยู่นะครับ นี่นะครับใบละเจ็ดสิบบาทใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับทั้งทาง ข้อความเพจก็ได้นะครับรับชมทางเพจ Facebook ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครที่รับชมทางช่อง YouTube ก็ติดต่อทาง ไลน์ เหมือนเช่นเคยนะครับ ไลน์ Saranrom แปดแปดแปด นะครับสำหรับการสั่งซื้อเหรียญและธนบัตรนะครับ นะโอเคนะครับคลิปนี้แกะกล่องให้ดูนะครับแล้วก็ขายด้วยเลยนะครับจบในคลิปเดียวใครที่สนใจก็สามารถอสอบถามได้นะครับส่วนรายการรับซื้ออื่นๆก็ยังรับซื้ออยู่นะครับรายการเหรียญ ผลิตน้อยเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับใครมีเหรียญแบบที่ผมทำคลิปสามารถส่งมาดูได้นะครับช่องทางการติดต่อก็เหมือนเช่นเคยนะครับติดต่อทางข้อความเพจก็ได้หรือว่าจะติดต่อทางไลน์ก็ได้นะครับ อ่าโอเคนะครับอันนี้ใครสนใจใบละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ อ่าโอเคนะครับประมาณนี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ